ของเขาต้องติดคุก สิบห้า ปีเพราะถูกใส่ร้ายให้เป็นแพะรับบาปเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นมารับชมรับฟังผมสปอยกันเลยดีกว่าครับก่อนรับฟังขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องออกัสด้วยนะครับยักษ์ชนมีคนขับแท็กซี่ถูกฆาตกรรมและมีชายหนุ่มมีชื่อว่ายอนฮูกำลังขับรถกลับบ้านแม่โทรตามด้วยความเป็นห่วงที่กลับบ้านดึกเขาจึงรีบขับรถกลับแบบเร่งด่วนแต่พลาดรถเสียหลักล้มเพราะมีคนตัดหน้าเขาบาดเจ็บจนลุกตามชายคนนั้นไม่ไหวตำรวจก็มามากมายเพื่อสอบสวนคนขับแท็กซี่เสียชีวิตคารถซึ่งพระเอกก็ให้ปากคำกับตำรวจว่ามีคนชุดดำท่าทางแปลกๆเดินมาจากแท็กซี่และตัดหน้าผมครับพวกตำรวจจึงเดินมาหาเรื่องฮูยอนและเปิดเจอมีดใต้เบาะของฮูยอนฮูยอนผมขอเรียกว่าพระเอกนะครับตำรวจจึงใส่ร้ายพระเอกว่าเขาคือฆาตกรนั่นเองพระเอกขึ้นศาลตัดสินแม่ก็ร่ำไห้เพราะรู้ว่าลูกชายไม่ใช่คนก่อเหตุศาลตัดสินให้พระเอกติดคุกสิบห้าปีเพราะเหตุการณ์นี้ทำให้คนเกาหลีหวาดกลัวกันเป็นอย่างมากพระเอกกลัวและดิ้นรนที่จะเข้าไปกอดแม่เขาร้องเสียงหลงว่าผมไม่ได้ทำผมไม่ผิดเขากอดแม่และไม่อยากปล่อยเพราะกลัวว่าเขานั้นจะไม่ได้เจอแม่เขาอีกแล้วศาลตัดสินแน่ชัดว่าพระเอกนั้นทำผิดเต็มๆสิบปีต่อมามีทนายคนหนึ่งชื่อว่าจุงอูเขากำลังตกอับเพราะโดนลูกความฟ้องกลับอย่างมากมายภรรยาก็ด่าและจะขอหย่ากับเขาลูกความก็รายล้อมก็ถามถึงเงินทำให้เขาจึงต้องรีบวิ่งหนีแม่ของพระเอกเธอมายื่นเอกสารว่าฉันไม่มีเงินสี่สิบล้านไปชดเชยค่าเสียหายค่าคนตายหรอกจากสี่สิบล้านต้องชดเชยเป็นร้อยเจ็ดสิบล้านแม่ก็ร้องไห้บอกว่าฉันไม่มีเพราะลูกฉันไม่ได้ฆ่าใครตายด้านทนายชีวิตก็กำลังตกอับเขาจึงไปหาเพื่อนเพื่อขอยืมเงินและขอให้เพื่อนหางานให้เขาเพราะตอนนี้เขากำลังตกงานเพื่อนก็รับปากว่าจะช่วยและเป็นครั้งแรกที่ทนายคนนี้นั้นก้มหัวให้คนอื่นเช้าต่อมาเพื่อนก็พาทนายมาทำงานประธานก็อธิบายงานให้ทุกคนรู้ถึงกันซึ่งทนายก็อธิบายและตอบคำถามได้อย่างฉะฉานและมีทนายท่านอื่นพยายามตอบโต้ซึ่งไม่มีใครตอบฉลาดแบบทนายจุงอูอีกแล้วประธานถึงกับปรบมือเพราะทนายนั้นฉลาดมากเขาจึงรับทนายเข้ามาทำงานในบริษัทด้วยความภาคภูมิใจแม่ของพระเอกก็ตาบอดเก็บหอยที่ชายโคลนประทังชีวิตชีวิตของเขาสุดลำบากและน่าอนาจใจทนายจึงเดินทางมาที่บ้านพระเอกเพราะได้รับคดีพระเอกนั้นไล่ทนายออกไปว่าอย่ามายุ่งกับกูเขาเกเรเตะข้าวเตะของและบอกว่ากูไม่ต้องการทนายอย่ามาที่นี่อีกทนายจึงบอกว่าฉันมาที่นี่เพื่อช่วยเหลือนายและอธิบายทุกอย่างว่านายมีโอกาสพูดให้สังคมเข้าใจได้ พระเอกบอกกับทนายว่าผมไม่ได้ฆ่าคนตาย กฎหมายน่ะมีไว้ป้องกันประชาชนจริงๆหรอ สิบห้าปีก่อนแม่พาผมไปร้านชุดนักเรียนแม่วาดฝันให้ผมเรียนจบและมีงานทำเป็นแม่ที่ดีที่สุดเท่าที่แม่คนหนึ่งจะมีได้ผมทำงานในบาร์ไม่มีอนาคตนั่นแหละคือสาเหตุที่แม่อยากให้ผมเรียนและนี่คือเหตุผลที่ผมได้เจอสามตำรวจชั่วพวกมันเป็นเจ้าของที่นี่ข่มเหงผมกับผู้หญิงอีกคนอย่างกับเป็นเจ้าชีวิตตกดึกเลิกงานก็มีคนตัดหน้าจนผมรถล้มมันคือชายชุดดำปริศนามันรีบเดินจากผมไปและพวกตำรวจก็เจอมีดใต้รถผมพวกมันใส่ร้ายผมและพาผมไปซ้อมเอาตีนเขี่ยหน้าผมเหมือนกับสัตว์มันเตะผมจนมันไม่มีแรงจะเตะพวกมันเขียนคดีใส่ร้ายผมทั้งหมดและเอามีดของฆาตกรมาประกอบคดีใส่ร้ายผมผมร้องไห้และก็โดนพวกมันเตะผมร้องไห้ด้วยความเจ็บปวดเพราะผมไม่ได้ฆ่าและทำร้ายใครพวกมันรุมกระทืบผมจนฟ้าสางทนายจึงเอาคดีของพระเอกมาเสนอให้ประธานเป็นคดีที่น่าสนใจและจะทำให้บริษัทรวยประธานจึงอนุมัติให้ทำคดีนี้ทนายจึงเริ่มเดินทางสืบคดีและหาหลักฐานความเป็นจริงทุกอย่างเขาแอบถ่ายรูปคดีเก็บไว้และไปหาคนที่เก็บโทรศัพท์ของพระเอกได้ทนายจึงเอาโทรศัพท์ให้ช่างกู้ข้อมูลซึ่งสามารถกู้ข้อมูลได้สำเร็จด้วยครับพวกตำรวจชั่วมันก็จะมาหาแพะรับบาปคดีมันเขียนคดีขึ้นมาเพื่อเรียกเงินจากเหยื่อเป็นตำรวจที่เร็วสุดๆตัดภาพมาที่พระเอกเขามีนักเลงมาหาเพื่อขอร้องให้พระเอกทำงานต่อยคนซึ่งพระเอกนั้นไม่สนใจและกำลังเมาเขาจึงใช้ขวดโบ๊ะหัวนักเลงและไล่พวกมันไปหมอก็บอกกับทนายว่าเป็นไปไม่ได้ที่พระเอกจะลงมือฆ่าคนเร็วขนาดนี้ทนายเริ่มเก็บหลักฐานเรื่อยๆและบอกกับพระเอกว่าผมจะช่วยให้คุณเป็นผู้บริสุทธิ์พระเอกมายืนอยู่ที่สี่แยกจุดเกิดเหตุเขายืนนึกถึงอดีตที่ตำรวจบังคับให้เขาทำแผนประกอบคำรับสารภาพพวกมันชั่วกว่าสัตว์เดรัจฉานเสียอีกพระเอกจึงทำตามเหตุการณ์ซึ่งทนายรู้แล้วว่าพวกตำรวจเขียนคดีนี้ขึ้นมาเองพระเอกคุกเข่าขอร้องเฒ่าแก่ทำงานขอโอกาสให้คนขี้คุกแบบผมด้วยเถอะครับเขาตั้งใจทำงานเพื่อหาเงินและปรับปรุงตัวจนเงินเดือนก้อนแรกของเขานั้นก็ได้มาสำเร็จพระเอกขอบคุณทนายที่ช่วยเหลือไม่หวังเรื่องเงินเขาเอาเงินเดือนที่เก็บเงินทั้งชีวิตให้กับทนายถึงมันจะไม่มากแต่ก็ให้ด้วยใจทนายจึงขอบใจและน้ำตาซึมทั้งสองช่วยกันรื้อคดีกินข้าวร่วมกันงานวันยิ่งสนิทต่างคนต่างต้องพึ่งกันแม้จะเหน็ดเหนื่อยเพียงไหนทนายถามพระเอกว่ามีใครพอจะเป็นพยานให้นายได้หรือเปล่าพระเอกจึงนึกถึงหญิงสาวที่ทำงานในบาร์เธอกำลังถูกตำรวจพวกนั้นข่มเหงพระเอกจึงเข้าไปช่วยเหลือเธอและแย่งมีดออกจากมือเธอเอาไปเก็บไว้ที่ใต้เบาะรถและขับรถพาเธอหนี พาเธอส่งขึ้นรถบัสกลับบ้านนอกด้านตัวโกงก็มาขอซื้อคดีที่ทนายกำลังทำพวกมันอยากให้จบคดีของพระเอกซะโดยที่พวกมันนั้นยื่นเงินมหาศาลให้และเอาจดหมายที่พระเอกเขียนคำรับสารภาพมาให้ทนายดูทนายจึงด่าพระเอกว่ามึงไม่ใช่ฆาตกรแล้วไปเขียนคำรับสารภาพทำไมทนายรถชนเสียหลักจนเข้าโรงพยาบาลจนซี่โครงเขานั้นมันได้หักเพื่อนก็ขอให้หยุดทำคดีนี้ซะเงินก็ไม่ได้จะช่วยคนจนๆทำไมอดีตมีทนายบังคับให้พระเอกเขียนจดหมายยอมรับผิดเพื่อลดโทษจากการติดคุกสิบห้าปีเหลือแค่สิบปีแม่บอกพระเอกว่าอย่าเขียนนะลูกลูกไม่ใช่ฆาตกรพระเอกก็จำใจต้องเขียนเพราะอยากลดโทษครับพระเอกจึงเดินทางมาหาซูจองเด็กสาวที่เคยทำงานอยู่ในบาร์เพื่อขอให้เธอนั้นไปเป็นพยานซึ่งเธอนั้นปฏิเสธและขอไม่เป็นพยานเสียงแข็งพระเอกจึงไปหาอดีตตำรวจคนหนึ่งซึ่งเขารู้ว่าใครเป็นฆาตกรตัวจริงพระเอกรู้ที่อยู่ฆาตกรตัวจริงและมาหาครับลงมือตบด้วยความโกรธแค้นเขาต่อยมันจนล้มและมันพยายามขับรถหนีแต่ก็โดนทนายมาขวางไว้ทันทนายเค้นความจริงจากฆาตกรจนมันยอมรับว่ามันคือคนลงมือฆ่าคนขับแท็กซี่พวกตัวโกงเขียนคดีนี้ขึ้นมาเพื่อขายข่าวเพราะตำรวจพวกนั้นจะได้เงินจากการขายคดีพวกตำรวจมันสั่งให้พวกเราห้ามยอมรับเพราะพวกมันส่งให้พระเอกเป็นแพ้รับบาปไปแล้วฆาตกรก็ยอมรับและขอร่วมเข้าชั้นศาลเพื่อสารภาพช่วยเหลือพระเอกพระเอกและทนายก็ป๊อปกำลังได้ออกทีวีทนายให้เขาแต่งตัวหล่อทนายขอร้องให้ทุกคนที่เป็นพยานออกมาช่วยเหลือเพราะพวกคุณคือความหวังเดียวของเรามีลุงคนหนึ่งก็อาสาเป็นพยานเขาจึงเล่าให้ทนายฟังว่าเขาเห็นฆาตกรลงจากรถแท็กซี่เต็มๆตาซึ่งทนายก็อาเสียงเก็บหลักฐานอีกชิ้นไว้สำเร็จพวกตัวโกงก็ยกพวกมาจับคุณลุงกับทนายไปเพราะเพื่อนของทนายนั้นขายคดีความให้ตัวโกงมันหักหลังและต้องการเงินจึงทำให้ทนายโมโหเพื่อนเพื่อนพูดออกมาแค่คำเดียวจนทนายอึ้งว่าเป็นทนายกูต้องการเงินกูไม่ทำงานให้ใครฟรีๆทนายจึงเข้ามาด่าเพื่อนกลางห้องประชุมเขาด่าเพื่อนเขาว่ามีเพื่อนแบบมึงมีหมาเป็นเพื่อนยังดีกว่าประธานก็ขอร้องให้ทนายทำงานต่อและหยุดทำคดีนี้ซะทนายจึงถามประธานว่าคุณเคยได้รับเงินเก็บทั้งชีวิตของคนคนหนึ่งไหมประธานตอบว่าไม่ทนายจึงยิ้มและบอกว่าผมเก่งกว่าพวกคุณทนายจึงมาหาซูจองเพื่อขอร้องให้เธอเป็นพยานซึ่งเธอก็ปฏิเสธทนายจึงด่าเธอว่าพระเอกไม่น่าเข้าช่วยเหลือมึงเลยน่าจะปล่อยให้ไอ้พวกนั้นมันฆ่ามึงทิ้งพระเอกมีบุญคุณกับมึงขนาดนี้มึงยังปฏิเสธเขาได้ลงอีกเหรอทนายกล่าวไปด้วยความโมโห พระเอกก็มาล้างแค้นให้พวกตำรวจเลวเขากำลังปลิดชีพพวกมัน ซึ่งทนายขอไว้ว่าอย่าทำ นายไม่ใช่ฆาตกร ถ้านายทำ นายจะเป็นฆาตกรตัวจริง ปล่อยให้กฎหมายจัดการพวกมันดีกว่า เช้าวันพิจารณาคดี ทนายบอกพระเอกว่ายังไงเราก็ไม่แพ้ เขายิ้มให้พระเอกและให้กำลังใจอยู่เสมอ ครอบครัวของทนายก็มาให้กำลังใจด้วยแม่ที่ตาบอดก็นั่งเฝ้ารอที่จะได้ยินว่าลูกชายของเขานั้นเป็นผู้บริสุทธิ์ ซูจองก็พร้อมมาเป็นพยานให้กับพระเอก ทนายยืนขึ้นและพูดว่าแด่ศาลที่เคารพทุกท่าน ผมมาที่นี่ เพื่อจะทวงความยุติธรรมให้ยอนฮู ผมต้องการให้ศาลตุลาการขอโทษเขาและครอบครัวที่ตัดสินคดีผิดพลาด เขาและครอบครัวจะได้เริ่มต้นใหม่กันเสียที วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันสิบหก ยอนฮูตัวจริงถูกตัดสินให้บริสุทธิ์ ตำรวจที่ใส่ร้ายก็ถูกตัดสินให้ประหารชีวิต ปัจจุบันยอนฮูมีลูกสองคนและมีครอบครัวแล้ว และนี่คือทนายปาร์คจุนยองตัวจริง เป็นผู้รื้อคดีที่ช่วยเหลือยอนฮู เรื่องราวทั้งหมดสร้างจากเรื่องจริงจากประเทศเกาหลีใต้ ทำมันอีกครั้ง